ถ่ายไม่เป็น
ยังไงเนี่ย low tech มากเลยอ่ะ
โอเคเอ้ยถ่ายเป็นเปล่า
อ๋อน่าจะได้น่าจะได้ โอเคโอเค
ค่ะมิ้งค่ะ login Lucky Girl in Milky Way ค่ะรหัสสมาชิก
อินอะไรวะ อ่านไม่รู้เรื่องหรอก
560ค่ะ
มม
มมจดค่ะ
มมจะดา
มจด แปลว่าอะไร
แปลว่าแม่มิ้งใจดีค่ะ
อ๋อ
เออ
มม
มมมมจะ
จดนึกว่าไม่มีจะแดก แม่เรา ฟังดูเอ๊ะมมจดหมายถึงอะไรอ๋อแม่มิ้งใจดีโอเค
ครับผม
ดูหน้าตาก็รู้ว่าใจดี
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็รู้จัก มีไหมอ๋อมา ลืมเมื่อกี้เห็นยืนหลบๆมุมอยู่เก้าอี้มีนั่งมานั่งแล้วนั่งแล้วเพื่อนอยู่ไหนอ่ะเพื่อนที่เดินไปรับที่ใครไปรับอยู่
พี่มิงค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อเพื่อนยืนก็เลยยืนด้วยรักเพื่อนจริงๆเลย
เชิญข้างหน้าเลยเชิญข้างหน้า
เชิญเลยครับเชิญมาตรงนี้เลยมาใกล้ๆพี่มิงเลยไหม
เก้าอี้มีเหลือเยอะเลยครับ ที่นี่นั่งก็คิดตังค์ยืนก็คิดตังค์
เชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ login ฮารุซาเมะค่ะ เลขที่246ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อหน่อย
เพิ่งเจอตัวจริงครั้งแรก
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนเจอหน้ามิงจะโอ้โหกูลืมเอาเสื้อมาวันลงจากเครื่องอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงกันไหนอธิบายดิสงสัยเหมือนฟังแว่วๆ
ไม่ค่ะ คือตื่นเช้าทำงานตั้งแต่ตี 3อะค่ะ ก็เลยแบบเบลอๆแต่กระเป๋าตอน6 โมงเช้าก็วิ่งขึ้นเครื่อง
ลืมเสื้อ
ลืมเสื้อค่ะ
โชคดียังใส่มา ขอบคุณครับ พี่ปูต่อ